สวัสดีวันนี้อยู่กับ Chonlatee นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวตัว GPS วัดความเร็วรถยนต์นะครับ วัดความเร็วของรถยนต์นะครับ เอาไว้สำหรับติด รถที่ ไมล์เดิมเสียนะครับ เอามาใช้ตัวนี้แทนก็ได้นะครับ หรือ อยากจะติดเฉยๆก็ได้นะครับ ส่วนผมก็มีตัวเก่าอยู่แล้วนะครับ รถของผมจะใช้ จะต้องใช้ GPS เพราะว่าไอตัว ไมล์ความเร็วเดิมของรถมันเสียนะครับ ไอ้มันไม่ได้เสีย มันเพี้ยนนะครับ เพราะเปลี่ยนเฟืองท้าย เออต้องใช้ GPS ตัวนี้นะครับ ซึ่งในรถผมก็มีตัวหนึ่งแล้วนะครับ แต่จะเป็นตัวจอสีเขียว นะครับ ตัวนั้นก็ค่อนข้างตรงนะครับ ความเร็วค่อนข้างตรง ตัวนี้ซื้อมาใหม่นะครับ ราคาน่าจะหกร้อยกว่าบาท เดี๋ยวขึ้น อ่ารูปร้านที่ซื้อมาให้นะครับ การใช้งานก็ง่ายๆเลย อันนี้จะมีสาย USB แถมมาให้ จะเป็น USB อ่า Micro USB นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น Type A นะครับ รูด้านหลัง ก็จะมีรูนี่นะครับ USB อยู่นี่นะฮะ ก็เสียบปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เอาไว้ยึดกับกระจกนะครับ จะอยู่ในท่านี้แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น อ่าฝั่งนี้ยึดกับ พื้นคอนโซล ถ้าเป็นคอนโซลมันๆก็ยึดกับคอนโซลได้ หรือไว้แปะกับกระจกก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ใส่ขาไปแล้วนะครับ ใส่ขายึดไปแล้ว ก็เสียบสาย USB ไปแล้วนะครับ ก็มาดูหน้าตากันหน่อยนะครับ พวกนี้ ก็หน้าตาค่อนข้างสวยนะครับ ก็คล้ายๆกับตัวเขียวที่ผมใช้อยู่นั่นแหละ แต่ว่าจอมันเยอะกว่า ออปชันเยอะกว่านะครับ ตัวเลขทั้งหลายก็มีเยอะกว่า หน้าจอดูสวยนะครับ เดี๋ยวลองเสียบ USB ให้ดูนะครับ ส่วนสาย USB นะครับ ก็ให้มายาว สองเมตรครึ่งนะครับ ก็ยาวมากนะครับ ถึงก็ต้องม้วนเก็บ ถ้าอยู่ในรถก็ต้องมีม้วนเก็บนะครับ ทีนี้ก็ไปเสียบกับพวก USB นะครับ อันนี้ไปเสียบ USB A อันนี้จึ๊บ โอเคนะครับ ก็จอขึ้นแล้วนะครับ สวยงามเลยนะครับ สวยงาม สวยมากเลย สวยกว่าตัวเขียวที่ผมใช้อยู่เยอะนะครับ ทีนี้แต่ละจอนะครับ แต่ละจอที่ผมลองเล่นนะ ส่วน อย่างแรกเลย อันนี้คือต้องรอ GPS มันจะตรวจจับ G เอ่อ ตรวจจับตัวดาวเทียมนะครับ ถ้าเจอแล้วมันก็จะขึ้นเป็นจำนวน หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่มันจะเจอเท่าไหร่ ต้องรอจนมาความมันจะหยุดกระพริบ ความเร็วถึงจะขึ้นนะ อันนี้ผมอยู่ในบ้านไม่แน่ใจจะเจอไหม มันเป็นหลังคาเหล็กนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะจับเจอหรือเปล่า แต่ถ้ากลางแจ้งมันเจอแน่นอนนะครับ โอเค มาตัวข้างบนก่อน ตัวนี้นะครับ ตัวปุ่มแรกนี่จะเป็นเวลาที่ขับขี่นะครับ เวลาที่ขับไปแล้วหน่วยเป็นนาทีนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นชั่วโมงข้างหน้า ข้างหลังเป็นนาที ส่วนอันนี้เป็นกิโลเมตรนะครับ ทริป A ถึง B นี่เป็นทริป A จุดจุดอาจจะเป็นทริปนะครับ เริ่มจากตอนเปิดกุญแจรถ มันก็จะเริ่มเสียบ USB นะครับ หรือเปิดกุญแจรถในรถ ก็จะนับ หนึ่งกิโลนะครับ อันนี้เปิดมา หนึ่งนาทีแล้วก็เลขก็ขึ้น หนึ่งนาที ส่วนโหมดมันเยอะมากเลย อันนี้จะเป็นเวลาปัจจุบันนะครับ เป็นเวลาปัจจุบันนาฬิกา ห้าโมงห้าสิบนะครับ อันนี้ผมลืมว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าคืออะไร แล้วก็ถ้าหมุนไปทางขวานะครับ เลื่อนทางขวา อันนี้จะเปลี่ยนเป็นความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ แต่ก็ไม่ไม่ขึ้นนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ได้หรือเปล่า ส่วนอันนี้เป็นตำแหน่ง GPS เป็นตำแหน่ง GPS ที่เราอยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตรงไม่ตรงยังไงนะ ผมก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ ส่วนเข็มทิศอันนี้จากที่ลองที่ลองวิ่งในรถแล้วใช้ได้จริงนะครับ วิ่งทางใต้ก็ขึ้นก็มันก็จะเข็มมาทางใต้ ขับรถไปทางเหนือก็จะขึ้นเหนือนะครับ ส่วนแถวล่างนะครับ แถวล่างมันก็จะเป็นความเร็วนะครับ ความเร็วของรถศูนย์ถึงร้อยนะครับ จริงๆก็เกินร้อยไอ้ตัวเลขนั้นมันเกินร้อยได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเส้นนี้มันสุดแค่ร้อยนะครับ แต่ใช้จริงมันเกินร้อยก็ขับได้ มันก็ขึ้นเป็นร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบปกตินะครับ ทีนี้การตั้งค่านะครับ ถ้าการตั้งค่าให้กดปุ่มบนค้างทีหนึ่งทีนะครับอาปุดกดค้างไว้ปึ๊บอันนี้จะเป็นตั้งเซตความเร็วนะครับ เอาไว้ตั้งกับเทียบกับ GPS หรือว่าเอาไว้เทียบกับ GPS ตัวอื่น หรือว่าเทียบกับ Google Map นะครับ เพื่อความแม่นนะครับ กดอีกทีหนึ่งเป็นอันนี้เป็นตั้งเตือนความเร็วนะครับ ถ้าขับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะแจ้งเตือน จริงมันตั้งก็คือตั้งได้นะ จะเอาล็อกเท่าไหร่นะครับ ตั้งได้ จะให้มันเตือนปิดร้องปิดปีดปิดปีดนะครับ เตือนตอนไหน สามอันนี้ก็เตือนเหมือนกันนะครับ เตือนความเร็ว มันจะเตือนเป็นระยะระยะ แล้วแต่เราตั้งนะครับ อันนี้ก็สี่ก็เตือนเหมือนกัน อันที่ห้านี่คือเตือนขับรถแปดชั่วโมงนะครับ อันนี้แล้วแต่จะตั้ง จะตั้งเป็นหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมงก็ได้นะครับ สามชั่วโมงจะเตือนหนึ่งทีนะครับ อันนี้อย่างนี้ก็ได้ แล้วโหมดที่หกนะครับ โหมดที่หกเป็นการปรับหน้าจอนะครับ ปรับความสว่างหน้าจอถ้าเบอร์ศูนย์นี่คืออัตโนมัตินะครับ มืดสว่างอัตโนมัติ มันจะมีเซ็นเซอร์รับแสงอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมปิดนะ ค่อยๆหลีลงหลีลงนะครับ หลีแทบดับแล้วตอนนี้ ในกล้องไม่แน่ใจเห็นเปล่า โอเคแต่ก็ต้องรอสักพักนึงนะมันไม่ได้ดับทันทีค่อยๆมันจะค่อยๆอันนี้สว่างขึ้นนะครับ เลื่อนหนึ่งที่เป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็จะค่อยๆหลีนะครับถ้าเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์คืออัตโนมัติ อันนี้เบอร์หนึ่งคือหลีสุดนะครับแล้วก็จะมีเบอร์สิบเอ็ดสว่างสุด โอเคตามนี้นะครับ ก็เอาไว้เบอร์ศูนย์อัตโนมัติ เบอร์เจ็ดนี่อ๋อเปลี่ยนนะครับเบอร์เจ็ดเปลี่ยนไมล์ เป็นไมล์กับกิโลเมตรนะครับ โอเคตามนี้ก็ใช้ไว้ใช้เป็นกิโลเมตร เบอร์แปด เบอร์แปดเป็นเวลานะครับ ถ้ามันมาไม่ตรงเราก็เลื่อนได้นะครับว่า เรามันกี่โมงนะครับตอนนี้ก็หกโมงเย็นก็ตรงอยู่แล้วก็ไม่ต้องตั้งนะครับ เบอร์เก้าจะเป็นอ่าถ้าเบอร์ศูนย์แล้วกดย้ำนะก็จะเป็นกลับสู่อ่าตั้งค่าเริ่มต้นนะครับ ส่วนจอแสดงผลเราจะเอาอันไหนบ้างเรากดเลือกได้นะมันจะกดหนึ่งทีนะครับกดหนึ่งทีตึ๊บ สมมุติว่าเราต้องการแค่ความเร็วก็กดแค่หนึ่งทีเป็นอย่างนี้ได้เลยนะครับทั้งเครื่องจอจะโชว์แค่นี้ เห็นไหม จะโชว์แค่นี้ อ่าอันนี้ก็เป็นโชว์เข็มทิศด้วยอันนี้โชว์เวลาด้วย เวลาเข็มทิศแต่อันดาวเทียมไม่ขึ้นแถบกลางไม่ขึ้น อันนี้เอาเฉพาะความเร็วกับแถบความเร็วนะครับ ได้หมดเลยอันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จะเอาอันไหนมั่งกดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เฉพาะความเร็วกับดาวเทียม อ่าประมาณนี้ได้หมดยังไม่ครบเลย นี่ครับมีตั้งหลายโหมดให้ใช้ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยว ผมมีคลิปตอนที่ลองใส่ในรถนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในรถกันต่อนะครับ ตอนนี้จะจะเอามาใช้นะครับใช้ในรถนะครับ วันนี้ไปส่งตู้นะครับวันนี้ไปส่งตู้ลำโพงนะครับ ก็มันก็มีตัวดูดกระจกนะครับติดตั้งง่ายๆเลยแปะเข้าไปที่กระจกเลยนะครับผมจะเอาไว้ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้ ก็มันจะมีขาข้างหลังก็ยึด อย่างนี้นะไม่หลุดแล้วเนี่ยโคตรแน่นเลย อันนี้ก็ปรับได้ ส่วนสายสายค่อนข้างยาวให้มาประมาณ สองถึงสาม เมตรเลยนะครับสายค่อนข้างยาวก็เสียบ กับ USB นะครับในรถช่องไหนก็ได้อ่าเสียบกับ USB นะครับ มันก็ติดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวโชว์ตอนมันติดแป๊บหนึ่งนะแป๊บผมอันนี้ผมดึงสายออกนะกำลังเสียบ ปั๊บอ่ามีไฟวิ่งด้วยจอวิ่งด้วยประมาณนี้ มองด้วยตาไม่ได้กระพริบนะครับ อันนี้มันตัวจอมันกระพริบนะ อ่า อันนี้ก็ไม่ได้กระพริบนะ อันนี้เป็นจอเก่าของผม แล้วก็สักพักหนึ่งนะครับ รอสักพักหนึ่งไอ้ตัวนี้มันจะจับว่าจับดาวเทียมได้แล้ว ไม่กระพริบมันก็จะใช้งานได้นะครับ โอเคไปเลยนะเดี๋ยวไปส่งของกันครับ อ่า พอผมปิดกล้องปุ๊บมันขึ้นจับได้เลยนะครับ มันก็รอประมาณสักสามสิบวิได้นะ ประมาณนั้นนะครับ มันเจอมันพอมันเจอดาวเทียมแล้วเราก็ ขับไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็มันก็ขึ้นเลขตามปกติ เพราะผมก็ใช้อันเก่าอยู่แล้ว อันที่สีเขียวเนี่ยนะครับ ก็ใช้อยู่แล้ว ตัวนี้ซื้อมาใหม่นะครับ โอเคก็นี่แหละใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวไปออกถนนอีกทีนึงนะครับ ตามนี้ อ่า นี่ก็วิ่งใช้งานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งใช้งานแล้ว ไอตัวเลขสีฟ้าอันแรกนะ จะเป็นนาทีนะครับ นับเป็นนาที อันนี้ขับมาสามนาทีออกจากบ้านลูกค้ามานะครับ แล้วก็ไอ้สองจุดหกนี่ก็เป็นระยะทางที่วิ่งตอนสตาร์ทเครื่องนะครับ บิดกุญแจแล้วก็จะนับเป็นศูนย์ใหม่ทุกรอบนะครับ ตัวนี้จะไม่มีเป็นกิโลสะสมนะ กิโลสะสมไม่มีนะครับ แล้วก็ความเร็วก็ค่อนข้างจะตรง แต่ก็ยังอ่าเพี้ยนจากตัวเขียวนิดหน่อย ไอตัวเขียวเนี่ยผม วัดจาก Google Map มันจะตรงเลยนะครับ ตัวเขียวนะ จะตรงกับ Google Map อันนี้เร็วกว่านิดหน่อย แต่ว่าปรับได้ มันปรับได้นะครับ ให้ตรงได้ แล้วก็ไอตัวนี้จะเป็นดาวเทียม สิบหก ดวงที่มัน ยิ่งยิ่งเยอะจะยิ่งตรงนะครับ อันนี้เดี๋ยวขับไป เทียบที่ความเร็วร้อยก่อนว่า ห่างจากไอตัวเขียวเท่าไหร่ ห่างจากตัวเขียวอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า นะครับ เดี๋ยวให้ตัวเขียวถึงร้อยก่อน เพราะตัวเขียวผมเทียบกับ GPS ไอ้ Google แล้วค่อนข้างตรง เนี่ยครับประมาณ ห้า ห้าถึงหก นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมันตั้งให้ตรงได้นะครับ โอเค การใช้งานก็เหมือนตัวเขียวเลยนะครับ เอาไว้ใช้ดูความเร็วกับดูเวลาที่ขับนะครับ สำหรับรถที่เปลี่ยนเฟืองท้ายนะครับ ไมล์เดิมมันจะดูไม่ได้ไง ไมล์รถเดิมจะดูไม่ได้แล้วนะครับ เพราะมันเพี้ยน โอเค ตามนี้ครับก็ใช้งานได้ดีนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเซตค่าให้มันให้มันตรงกว่าเดิมนะฮะ ให้กดข้างบนนะ มันจะมีปุ่มข้างบนอันหนึ่งกดข้างบนแล้วก็ให้เป็นหน้านี้นะ แล้วก็กดค้างไว้ ครับ จะเป็นเซต อันนี้มันค้างอยู่ร้อยเจ็ดไม่แน่ใจว่า ไอ พี เอ็น เจ็ดหรือเปล่า อันนี้มันค่ามาจากโรงงานหรือเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองลดลงมา เมื่อกี้เจ็ดลองลดให้เหลือหนึ่งนะ แล้วก็กดค้างอีกทีมันจะเป็นบันทึก โอเค กดอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นหน้ารวม ให้มันวนกลับมาเป็นหน้ารวมอีกทีนึงนะครับ อ่าอันนี้ก็โชว์ทุกโชว์ครบทุกจอเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวอาจจะขับดู ก็มันจะ ตรงกว่าเดิมไหมนะครับ จะลองแช่ที่ความเร็ว หกสิบ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็พอตั้งใหม่แล้วจะตรงกันนะครับ หกเอ็ด หกสิบ หกเอ็ด หกสอง อะไรประมาณนี้นะ อันนี้คือตรงแล้ว นะครับ ก็เราสามารถเซตให้มันตรงได้นะ ตรงตามความจริงได้ โอเค ตามนี้นะครับ โอเคครับ ใครสนใจ จี พี เอส วัดความเร็วตัวนี้นะครับ มือหนึ่งก็หาสั่งได้ใน Lazada เลยนะครับ มีขายนะครับ เดี๋ยวแปะอันนี้ไว้ให้รูปร้านที่สั่งนะครับ ส่วนถ้าใครหามือสองนะครับ ผมก็กะว่าจะขายตัวนี้ออกเลยนะครับ เพราะว่าผมลองใช้งานมาสักพักแล้ว มันไม่มีไอ้นี่ ไม่มีตัวเซฟกิโลเมตรรวมนะครับ ที่เอาไว้ถ่ายน้ำมันเครื่อง ส่วนไอ้ตัวเขียวที่ผมใช้อยู่ของเดิมนะครับ จะมีเป็นตัวถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ จะล้างทุก หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่มีจะเป็นทริปอย่างเดียว อ่า จะเป็นทริปแบบ ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ก็จะนับกิโลใหม่อย่างเดียวนะครับ กิโลรวมไม่มีนะครับ ใครสนใจตัวนี้ก็ขอขายแค่ครึ่งราคานะครับ สามร้อยบาทรวมส่งนะครับ ทักมาที่แฟนเพจ Chonlatee sound นะครับ หรือแอดไลน์ ศูนย์แปดสามหกเก้าแปดสองเจ็ดเก้าสี่ ก็ได้นะครับ เบอร์ขึ้นที่จอเลย โอเค ใครสนใจพวกคลิป ดี ไอ วาย พวกนี้นะครับ พวกรีวิวงาน รีวิวของใช้ที่ซื้อมาใช้เองนะครับ ติดตามช่อง Chonlatee sound ไว้ได้นะครับ ก็จะมีคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ปกติแล้วจะขายของ จะขายเครื่องเสียงนะครับ ขายเครื่องเสียงอยู่นครชัยศรี เพราะว่าแอมมือหนึ่งมือสองตู้ลำโพงนะครับ ก็สั่งกันได้เป็นงานเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ